เอาวันนี้ก็มาชมรถกันใหม่ครับผม ตัวนี้ก็หลุดมัดจำครับ ลูกค้าเงินไม่พร้อม ลูกค้ารอเงินนานครับผม เลยหลุดมัดจำก่อน รถยังสวยอยู่เหมือนเดิมครับ รถเพิ่งล้างใหม่ รถใช้งานไม่หนักครับคันนี้ เจ้าของเขาใช้งานเอง รถไม่โทรมรถสวยครับ แต่สำหรับรุ่นร็อกกี้ก็ตามอายุครับผม ร็อกกี้ก็เป็นรถดั้มรุ่นแรกๆ สภาพคันนี้สวยเหมือนเดิมครับ สียังสวยสภาพรถยังสด เดี๋ยวดูช่วงล่างก่อนก็ได้ครับ ยางดีครับผม ยางดี6เส้น เนี่ยครับ ให้ดูแบบสวยๆแล้วครับ ช่วงล่างไม่มีเยิ้มครับ รถแห้งสนิท อันนี้เจอฝนครับ วิ่งงานเจอฝนก็เลยล้างเก็บก่อน ทำความสะอาดมาหน่อยครับ รถยังสวยเหมือนเดิม ยางดี6เส้นครับ คัสซีสวย ยางดี6เส้นนะครับ ช่วงล่างแน่น พร้อมฝาครอบครับ ฝาครอบนอก นี่ครับ สวยๆ กระบะก็สวยครับ นี่ครับ ทรงหล่อๆเลยครับ ร็อกกี้คันนี้ พื้นยังไม่บุบนะครับ ผ่านการใช้งานน้อย พื้นสวยอยู่ครับผม นี่ครับ ช่วงล่าง ยางใช้งานได้อีกนานครับผม ยางดี เจ้าของว่าหลุดมัดจำจะเก็บไว้ใช้ก่อนครับ เพราะว่ารถยังดีอยู่ ทีแรกเจ้าของว่าไม่มีคนขับ ก็เลยอยากจะขาย นี่ครับ สภาพกระบะสี รถต่อใหม่มาได้2ปีครับ นี่ครับ ช่วงล่างเน้นเน้นสวยๆ จะดูทรงหน่อย นี่ครับ สเปคกระบะความยาว3เมตร55ครับ สูง55เซน กว้าง2เมตร10สเปครถใช้ดีครับ รถไม่โทรม ไม่บรรทุกหนักเกินครับ เป็นคัสซีนอกครับ FRR ตัวนี้พ่นสีทับครับตัวนี้ คัสซีเป็น FRR 32 JB ยางหน้าใหม่ เปลี่ยนใหม่ครับยางหน้า ครับสภาพภายใน สวยสดทุกอย่างครับ อันนี้มาดูเก็บไว้ครับผมเดี๋ยวเจ้าของเก็บไว้ใช้งานก่อน เดี๋ยวถ้าเจ้าของอยากขายเดี๋ยวผมจะประกาศลงทางช่องอีกทีครับ ช่วงนี้กำลังลงหน้างานพอดี เดี๋ยวเจ้าของจะจ้างคนขับ ช่วงฤดูกาลลงหน้างานครับรถหายากช่วงนี้ ก็ยังไม่มีใครปล่อย จะปล่อยอีกทีก็ช่วงใกล้หมดฤดูกาล หรือไม่ก็หมดฤดูกาลครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทำเงิน ขอวิ่งทำเงินก่อนครับช่วงนี้ ก็รถเดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆครับ รถ6ล้อดำรถ10ล้อ ก็ถ้าใครมีรถฝากขายก็ ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวจะไปทำการถ่ายทำรีวิวลงทางช่องทาง YouTube ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามหลายช่องทางครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนะครับ นี่ครับ อีกฝั่ง เดี๋ยวถ้าเจ้าของขายเดี๋ยวผมจะลงประกาศอีกทีครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ